เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Accord ปี 96 รถสวยเลย บอดี้เดิมบาง สีสันเดิมๆบางๆล้อแม็กของ Honda ครับ กับยางดอกหนาๆเอาไปใช้กันอีกยาวๆ ระบบไฟติดครบนะครับ เครื่องก็เพิ่งฟิตมาใหม่ใช้กันได้อีกยาวเช่นกันครับ เจ้าของบำรุงให้เรียบร้อย เราไปใช้ต่อยาวๆคุ้มๆ เครื่องนิ่ม ช่วงล่างดี ศูนย์ดี เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภายในก็สะอาดครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน เบาะผ้าเดิมๆ ฟูๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ราคาถูกเช่นเคยครับ 39,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ ขับใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย ภาษี 68 นู่นเลยครับ ยาวๆเป็นปีหน้า เล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่บ้านบึงชลบุรีครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย สามารถติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ห้องโดยสารยังสะอาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะเดิมๆทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ไม่ขาด สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ